Landing อย่างสวยงาม อุ้ย ว่าได้ไปต่างโลกแน่ ชิบหายแล้ว อุ้ยอุ้ยเกลียด อุ้ยไอ้เหี้ยจ้า เดี๋ยวพี่อะไรเนี่ย ดีนะกูสักหลวงปู่เข็มมาน่ะ อุ้ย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 
ตายตาย
เกือบ เป็นไงล่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ ก้าวแรกไม่เป็นไรกะ อุ้ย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  เกือบตายเขาเราไปเกือบตายเลยอะ ว้าวไม่เจ็บไม่ปวดเลยสักนิด เรียนมนุษย์เลย คู่หูนายว่าอ้าว ไปไม่ร่ำไม่ลากันเลยลูก หลวงปู่เข็มช่วยชีวิตพ่อไว้นะ <laughs> พูดจะไม่จบกูแตกตอม เฮ้ย
มันให้ไปสามจุดวะ
เอาละ Take off คู่หู เดี๋ยวกูยิงเอง ไปก่อนได้เปรียบปะล่ะ โดน หลังคา เต็มเต็ม อ้าวห่วยที่ลุก จ่าครับ เอียงเลยครับเอียงยิงไม่ได้ครับจ่า อาโน อาโน โอเค อุ้ยโดน โอ้โห <laughs> ไม่โดนสักเม็ดนะครับจ่า เข้าบ้านเต็มๆ คนอยู่ไหนก็ไม่รู้ โอ้โห โอ้โหโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยตายแน่ตาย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  กูตายแน่แน่กู โอ้ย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 เฮียอะไรเนี่ย โอ้ยนะโมพุทธายะโอ้ย ว้าวไม่เจ็บไม่ปวดเลยสักนิด เรียนมนุษย์เลย คู่หูนายว่าอ้าว ไปไม่ร่ำไม่ลากันเลยลูก หลวงปู่เข็มช่วยชีวิตพ่อไว้นะ <laughs> พูดจะไม่จบกูแตกตอม เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะฮะ จุดเมื่อกี้มันอันตรายเกินไป เราต้องเปลี่ยนจุดก่อน เราแป๊บ เดี๋ยวค่อยกลับไปล้างแค้น อ่ะเอ้ย วันนี้เมื่อคืนไทย <laughs> ตัดไปที่เปลี่ยนรถ เพราะเราแตก เอาละใกล้ถึงแล้ว โอ้ โห อุ้ยมีสแกนความร้อนด้วยเอาละมันระบาดกู บ่มีคนแถวนี้แหละ พี่แกก็ร่อนแนวไหนบ่เห็นคนวะ
มีสไนเปอร์
มีรถมาจอดพร้อม เฮ้ย หางตัวฮึบ
บ่รู้กูซอยสไนเปอร์ก่อนอันดับแรก
อะไรวะ เอา สแกนความร้อนสแกนมันบ่ได้เหรอ มันใส่สุดหนาเต๋อติ มีสิทธิ์
เหี้ยดีเลยสัส
กูส่งโดรนก็แล้วนะ ปืน ของกูกับบ่มีเดี๋ยวว่ามันคนมาอยู่ใส่ ไป
กูยิงไปแล้ว
สวย เดี๋ยวสิ เนี่ยแสดงความร้อนไรประโยชน์มากเลยอะ ไม่เห็นเลยครับ ยิงไฟมันจะดันปะวะ โอ้โหเกมกาก Next เคลื่อนที่ด้วยวิธีการโผ ปึ๊บเกม เฮ้ย หลบตา เฮ้ยเสียงกูตะหนากูตา นี่ปะ ไม่ฉาย ฉายอะไรวะโอ้แมน ตัน เกือบแล้วมึงเกือบตายแล้วพ้นกูก็สะบัดใส่แล้ว ใช้วิชานินจาดูข้ามมาสิ โอ้มันหันลงได้ โอ้ยอยู่นี่ นิ่งๆดิหนู ไม่ลงได้ มาแล้วมาแล้ว โอ้ เย้ย มองไม่เห็นวะ มองไม่เห็น ไป ก็เข้ามาสิ เจ๋งกันแรงเชียววะ พีคดิวะ มาแล้วพี่ลงมาแล้ว พีคไปดิ ตึงเครียด ตึงเครียด เคลียร์ สามารถทำลายประตูได้โดยระเบิด เอ๊ะ อ๋อตีนถีบ เอ้ย เคลียร์ ได้แล้วครับเสร็จภารกิจแล้วจ้า ก็ไม่เท่าไหร่
แค่แรก
เอาละ กลับสู่ที่เดิม จากต้นคลิปนั้น เราตายอย่างอนาถ เอาละ จ้า ขอจะเท่แล้วตายเนี่ย Landing อย่างสวยงาม อุ้ย ว่าได้ไปต่างโลกแน่ ชิบหายแล้ว อุ้ยอุ้ยเกลียด อุ้ยไอ้เหี้ยจ้า นี่พี่อะไรเนี่ย ดีนะกูสักหลวงปู่เข็มมาน่ะ อุ้ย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 
ตายตายตาย
เกือบ เป็นไงล่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ ก้าวแรกไม่เป็นไรกะ อุ้ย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  เกือบตายเขาเราไปเกือบตายเลยอะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง อย่าลบหลู่ โอ้ย ขาผิดขาเหยียบอะไรครับเนี่ย เดินจุมจัน บังไข่ เจ้าอีกแล้วดีนะไม่ได้ไปต่างโลกอะ เฮ้ย โอ้ ลำบากแหละ เขาได้เทกันไปได้ วาร์ปได้ปะวะโอเค เก็บซี่แล้วไหมล่ะ จอดไม่ดูอุ๊ย ไม่ได้พูดไม่ได้ โอ้ ต้องคืนอีกเลย ไอ้เหี้ยจ๋า มึงพากูมาลำบากแล้วเนี่ย เฮ้ยเนาะ ปีนเขาอีกครึ่งชั่วโมง ขึ้นยังไงวะ โอ้พระเจ้าจอด มันยอดมาก ซาร่า โอ้โห มันจะมีผีมาหลอกไหมครับจ่า แม่งน่ากลัวชิบหาย เฮ้ย โอ้ ทางกันอยู่ไหนวะ โอ้น่ากลัวจริง ขึ้นไงก่อน เรียกว่าไปเครื่อง ถือยังอ่ะ เออ ขึ้นไป โอ้ย มาดิเข้ามาให้หมดเลย ไม่โดน ไม่โดน <laughs> ไม่โดนเลยสักเม็ด ไม่เจ็บไม่ปวด
<laughs> ไม่เป็นจังซั่นวะ
มึงเกี่ยง เครื่องเลือดหายไปเกือบเบิดละ
เห็นกูแต่เดียวมันยิงกูปั๊บ
<laughs>
ไม่เป็นไปคิดที่ไว้
แล้วกูจะหาทางขึ้นได้ฮะนี่ อีโกงไว้ตรงนี้ดิ
โอ้โหอยู่โคตรไกลอ่ะ
โอ้โห โอ้โหฮอก็บ่มีแต่ เฮ้ย เสียงหยัง ผี เดี๋ยวจะไปเอาฮอมาแล้วโดดมาแหลได้ได้มาอีก ลงกลางกอเลยอะ
คงจะเป็นท่อเลย
ลงไอ้กลางอะ
เดี๋ยวก็ลุกลงกู